สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City เริ่มต้นกันที่อัปเดตการบาดเจ็บของแข้งเลสเตอร์และก็แมนยูก่อนดวลกันเสาร์นี้ Premier League จะกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งในสุดสัปดาห์นี้โดยเลสเตอร์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากจบพักเบรกทีมชาติแม้ว่าเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์นั้นมีนักเตะได้รับบาดเจ็บเป็นระยะเวลานานมาแล้วแต่ผู้มาเยือนต่างรับรู้ถึงปัญหาพวกเขาแมนยูเริ่มต้นฤดูกาลได้ดีครับด้วยจัดไป สิบสี่ แต้มจาก เจ็ด เกมและตอนนี้รั้งอันดับที่ สี่ ของตารางแต่หลายคนคิดว่าเลสเตอร์นั้นจะไม่ได้รับผลงานตามมาตรฐานไปก่อนหน้านี้จากการรายงานระบุว่าแมนยูนั้นอาจจะไม่มีคู่เซนเตอร์แบ็กหลักในเกมที่พบกับเลสเตอร์เนื่องจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้รับบาดเจ็บรวมถึงราฟาเอล วารานนะครับต่างก็รับบาดเจ็บด้วยเช่นเดียวกันหลังจากที่ลงสนามช่วยทีมชาติฝรั่งเศสดวลกับทีมชาติสเปนในยูฟ่าเนชั่นลีกนัดชิงชนะเลิศ ข่าวดีสำหรับแชมป์ Premier League สิบสาม สมัยกับการกลับมาของมาคัส แรชฟอร์ดดังนั้นเลสเตอร์ต้องบุกทุกวิถีทางนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ยานิกเวเตอร์การ์ดนั้นแล้วก็ชักลาซินซูได้รับบาดเจ็บจากการแข่งขันหลายเกมที่ผ่านมานั่นทำให้ทีมของโรเจอร์คิดถึงโจนี่แวนแล้วก็เวดดี้โฟโฟน่าเป็นอย่างมากถึงแม้ว่ายังไม่มีกำหนดวันอย่างแน่นอนนะครับแต่โรเจอร์นั้นกล่าวว่าอีแวนนั้นพลาดในเกมสุดท้ายที่เลสเตอร์นั้นพบกับคริสตัลพาเลซเนื่องจากเขารับบาดเจ็บแต่ก็ยังสามารถกลับมาร่วมแข่งขันได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อเลสเตอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามคิงเวอร์สเตเดียมเป็นการหยุดพักระหว่างประเทศจึงทำให้แฟนๆของเลสเตอร์นั้นตกใจกับข่าวคราวการบาดเจ็บของเคเลซี่เฮนาโซหลังจากที่เขาเนี่ยทำประตูในลากอสซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในครึ่งแรกอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมผู้จัดการทีมได้กล่าวว่าเขามีสองนักเตะที่รับบาดเจ็บนั่นก็คือพอโอนูอาคูแล้วก็เคเลซี่เฮนาโซซึ่งตอนนี้นะครับพวกเขาได้รับการรักษาและคาดว่าจะสามารถร่วมการแข่งขันได้กับเราในเร็วๆนี้ ข่าวต่อมาครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับได้รับแรงบันดาลใจจากเลสเตอร์ในขณะที่พวกเขาเนี่ยหวังที่จะเป็นกำลังสำคัญต่อไปสำหรับ Premier League มีการรายงานนะครับว่าโรเจอร์เองเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่พวกเขาต้องการนะครับในการแทนที่สตีฟ บรูซผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของเขานิวคาสเซิลถูกซื้อโดยกลุ่มสมาคมที่นำโดยซาอุดีอาระเบียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับได้กลายเป็นเจ้าของคนใหม่ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกซึ่งพวกเขากำลังวางแผนทั้งในและนอกสนามเนื่องจากเจ้าของรายใหม่รายนี้นะครับพยายามเปลี่ยนยักษ์ใหญ่จากตะวันออกเฉียงเหนือให้กลายเป็นผู้เล่นหลักทั้งในประเทศและก็ยุโรปการตัดสินใจครั้งสำคัญประการแรกของนิวคาสเซิลคือการจ้างผู้จัดการทีมคนใหม่เนื่องจากสตีฟ บรูซผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของนิวคาสเซิลนั้นคาดว่าจะถูกไล่ออกในสัปดาห์นี้โดยแกรมโจนมีแนวโน้มที่จะดูแลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในการปะทะกับสเปอร์ในวันอาทิตย์ในขณะที่นิวคาสเซิลนะครับกำลังตามหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาและมีรายงานว่าคนที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดคือเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์จากการรายงานเนี่ยเสริมว่าอันโตนิโอคอนเต้นะครับหนึ่งในตัวเต็งคนแรกๆในขณะที่เอ็ดดี้ฮาวอดีตกุนซือบอร์นมัธเนี่ยไม่น่าจะรับการพิจารณา ลูเซียงฟาอดีตกุนซือของบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับโรเบโต มาร์ติเนสผู้จัดการทีมเบลเยียม แล้วก็สตีเวนเจอราร์ดครับของเรนเจอร์เป็นหนึ่งในตัวเต็งนะครับที่จะเข้ารับตำแหน่งแทนสตีฟบูนะครับ ในขณะเดียวกันครับสนามซ้อมแห่งใหม่ของพวกเขาจะอยู่ในโครงการระยะยาวของนิวคาสเซิลเนื่องจากสโมสรได้แรงบันดาลใจจากสถานที่อันล้ำค่ามูลค่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ของเลสเตอร์เนื่องจากสนามแห่งใหม่ของเลสเตอร์นั้นซีแกรบซึ่งได้รับการชื่นชมอย่างมากในเดือนธันวาคมปีที่แล้วหวังว่าโอกาสการฝึกฝนและการฝึกซ้อมจะพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นนั้นเนี่ยให้สูงดังกล่าวจะช่วยเลสเตอร์นั้นดึงดูดเยาวชนที่มีความสามารถมาที่สโมสรเมื่อพวกเขารู้ว่าพวกเขาจะมีโอกาสที่ดีที่สุดในการเติมเต็มศักยภาพของพวกเขากับสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด ข่าวต่อมาซักลาเซนซูครับกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้พาทีมไก่งวงตุรกีเฉือนลัตเวีย สองหนึ่ง ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บคว้าสามคะแนนเต็มในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม G มีลุ้นผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ต่อไป ส่วนซูที่ไม่มีชื่อลงสนามในเกมเสมอกับนอร์เวย์ได้กลับมาลงเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งและก็ช่วยให้ตุรกีนั้นบุกไปเอาชนะลัตเวีย สองหนึ่ง จากประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของบูรักยูมัสจากชัยชนะในเกมนี้ทำให้แข่งไปแปดนัดตุรกีมีสิบห้าคะแนนอยู่อันดับที่สามของกลุ่มตามหลังฮอลแลนด์จ่าฝูงที่มีสิบเก้าคะแนน อันดับสองนอร์เวย์ครับมีสิบเจ็ดคะแนน เดนนี่วอร์ดนะครับได้ลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติเวลส์เป็นนัดที่ยี่สิบสองครับและก็สามารถช่วยเก็บคลีนชีทให้กับทีมมังกรแดงบุกไปเอาชนะเอสโตเนีย หนึ่งศูนย์ ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม E ทำให้แข่งไปทั้งหมดหกนัดเวลมีสิบเอ็ดคะแนนอยู่อันดับที่สามของกลุ่ม ลุคโทมัสฟูลแบ็กดาวรุ่งได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และก็ช่วยทีมในเก็บคลีนชีทให้ทีมบุกไปเอาชนะอันดอร่า หนึ่งศูนย์ ในศึก สองพันยี่สิบสาม ยูฟ่ายูโรปาลีก ยู ยี่สิบเอ็ด แชมเปี้ยนชิพรอบคัดเลือกกลุ่ม G ด้านแซมมี่เบรบุกครับและก็เคียนเพนเนนสองดาวรุ่งของเลสเตอร์นั้นจากคาเดมี่ต่างก็ได้ลงเล่นฐานะตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังให้กับทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบแปด ในเกมที่เอาชนะรัสเซีย สามศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศสเปนครับ ข่าวต่อมาเจมม่าเพอร์ฟิลครับประกันหลังของเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงครับพอใจกับผลงานการเล่นของทีมแม้จะพ่ายกับเชลซี ศูนย์สอง ในเกม เอ วีแมนซุปเปอร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับฟอร์มิลยังย้ำว่าทัพจิ้งจอกสาวเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วและมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะในเกมนี้แต่ก็ต้องแพ้ให้กับประสบการณ์ของทีมแชมป์เก่าแบบน่าเสียดายครับฉันยังคิดว่าเราทำได้ยอดเยี่ยมตั้งแต่เริ่มจนจบเกมเราต้องเล่นกับนักเตะระดับ World Class หลายๆคนและมันเป็นเรื่องที่ดีมากมายที่เราจะเก็บประสบการณ์เรียนรู้เพื่อเดินหน้าต่อไปในช่วงที่เหลือของฤดูกาลฉันรู้สึกภูมิใจกับทีมและฟอร์มการเล่นของพวกเรามันเป็นเครดิตที่ว่าเราเนี่ยมาไกลแค่ไหนและเราพร้อมที่จะลุยต่อไปในลีกพวกเราต้องการเล่นเกมรับให้เหนียวแน่นเราทำได้ดีมากเรามีโอกาสทำประตูได้โดยเฉพาะในครึ่งแรกเรามีโอกาส สองสาม ครั้งในการลุ้นในกรอบเขตโทษเกมในครึ่งหลังของเรานะครับมีการตั้งรับเพื่อหวังเก็บหนึ่งแต้มท้ายสุดแล้วนะครับต้องเผชิญกับเครดิตของเชลซีพวกเขาคือทีมที่ยอดเยี่ยมแต่ฉันก็ภูมิใจกับฟอร์มการเล่นของพวกเราในเกมนี้ด้วยนะฮะ ยิ่งเป็นการรักษาสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ไว้นานเท่าไหร่นะครับคุณก็มีโอกาสที่จะเอาชนะมากยิ่งขึ้นแล้วก็เก็บแต้มออกมาได้นั่นเองนั่นคือเป้าหมายของเราในเกมนี้ดังนั้นนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถทำได้อย่างไรก็ตามครับเราต้องเดินหน้าต่อไปเปอร์ฟิลได้กล่าวทิ้งท้าย ข่าวต่อมาครับจิ้งจอกสยาม ยู สิบแปด ประเดิมชัยศึกของ Premier League ครับเลสเตอร์ซิตี้ ยู สิบแปด นะครับยังสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องหลังจากลงสนามในเกม Premier League ครับ ยู สิบแปด นัดแรกโดยการเปิดรังชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สามหนึ่ง เลสเตอร์ได้ประตูจากอับดุลลาจาวิครับและก็เบเดนโคเวอร์ในช่วงครึ่งหลังก่อนที่ไมเคิลเอ็นดีเวนี่จะมายิงตีตื้นให้กับสาลีกระดงอย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นเนี่ยจิ้งจอกสยามมาได้ประตูตอกฝาลงนะครับจากเจสบัตเตอร์ฟิลด์ครับในช่วงท้ายเกมจากชัยชนะนัดนี้ทำให้เลสเตอร์นั้นชุด ยู สิบแปด รั้งอันดับที่สองของตารางกลุ่ม A โดยมีแต้มเท่ากับ Nottingham Forest ที่มีประตูได้เสียเป็นรองหลังเจ้าป่าเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมา สี่ศูนย์ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับรายการนี้จิ้งจอก ยู สิบแปด นั้นจะบุกไปเยือนนักบุญในวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ ครับผมช่วงนี้นะครับก็พยายามติดตามเรื่องของตลาดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยนะครับเพราะว่ามีผลกระทบโดยตรงนะฮะเนื่องจากว่าสโมสรของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าจับตามองนะครับถ้าเป็นหุ้นก็คงที่ต้องซื้อนะครับตอนนี้ต้องซื้อกันแบบแดกดานเลยนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายามที่จะนำเสนอข่าวในส่วนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับมากพอสมควรที่มันมีการเชื่อมโยงกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้จัดการทีมและก็นักเตะด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยูริ ตลมองนะครับที่ตอนนี้มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าเขาเนี่ยมีการเปิดใจว่าต้องการรับข้อเสนอใหม่ๆเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในตลาดรอบมกราคมที่ถึงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าจับตามองนะครับสำหรับเลสเตอร์ของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ